สวัสดีครับ ก็จาก คลิปล่าสุดเนาะ ที่เราคุยเรื่องของ Google Sites นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย จริงๆแล้ว Google Sites อ่ะสอนจบหมดแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวพาไปดูการ จดโดเมนเนมแล้วกัน นะฮะ ก็ถ้าเราใช้ Account Free ของ Google Sites นะ อย่างนี้นะ สมมติว่าผมใช้นี้นะ แล้วผม พิมพ์ว่า site google.com นะครับ แล้วผมเลือกมาอันนึงนะ อันที่เป็น test ก็ได้ ผมไปที่ public setting เนี่ยคือชื่อยาวๆที่ผมบอกว่าเขาจะตั้งให้นะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการ custom URL เนี่ย เราสามารถที่จะสร้าง คือตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดนะครับว่าให้เป็นภาษาอะไร ด้วยโดเมนของเราเองได้สมมุติว่าผมกด manage ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เราเลือกโดเมนนะ แต่โดเมนนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าผมใช้ไปแล้ว drgel55.com www. Please verify ownership อ๋อ ต้องไปทำ ownership ก่อนนะ ก็คือ 1 ต้องไปจดโดเมนก่อน 2 ไป verify กับเขาว่าชื่อนี้เป็นของเรานะครับ สมมุติผมลองกดนะ Verify your ownership ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็มีวิธีการนะครับ Select provider โอเค เราจะเห็นว่าผู้ให้บริการจดโดเมนเนมเนี่ยเยอะมากเลย ทีนี้เราใช้บริการของ Google นะ ผมแนะนำให้ใช้ Google Domain ในการจดนะครับ ทุกอย่างจะได้ง่ายขึ้นเนาะ คือมันเจ้าเดียวกันจะได้คุยกันได้ง่ายๆนะ เพราะว่าเรื่องโดเมนเนมเนี่ย ผมเนี่ยมีปัญหามากเลย ก่อนหน้านี้ผมไปจดไอ้ drgelfc.com นะ กับผู้ให้บริการคนไทย ด้วยความคาดหวังว่าเป็นคนไทยเดี๋ยวจะได้คุยกัน ง่ายๆเนาะ ไม่ต้องส่งภาษาอังกฤษ ปรากฏว่าเราได้มาแต่ชื่อฮะ ไม่ได้ hosting ที่เป็น DNS server อะ ไม่ได้ เขาขายเราแต่ชื่อ ถ้าเราอยากได้ hosting ต้องจดเพิ่มจ่ายเพิ่มอีกปีละ 2,000 บาท คือเงิบเลย ก็ จริงๆแล้วไปจดโดเมนของ ต่างประเทศอ่ะมันจะตรงไปตรงมามากกว่านี้นะก็แบบก็งงเหมือนกันว่า ตั้งใจว่าจะใช้บริการคนไทยก็เป็นอย่างนี้ไปซะงั้น อ่ะแต่ไม่เป็นไร ก็เราก็ไปที่ Google Domain เลยนะเพราะว่า Google Site เป็นบริการของ Google นะครับดังนั้นจดโดเมนถ้าใช้ Google Domain อ่ะชีวิตจะดีนะอย่าไปจดแบบที่ผมทำเนาะ เนี่ยเราก็หาเอา สมมติว่าผมจะเอาชื่อนี้ผมก็ get it เช็คก่อนว่ามีคน ใช้ชื่อนี้ไปแล้วหรือยัง โดเมนก็คือชื่อ ที่แทนเว็บไซต์เรานะครับเว็บไซต์เราชื่อยาวๆ นะโดเมนมันจะแทนเว็บไซต์เรา เพราะฉะนั้นเนี่ย จากหน้านี้จะเห็นไหม .com เนี่ยปีละ420 บาท นะครับถ้าเราเลือกตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยเราก็จดไป .com เสร็จแล้วตรงนี้เราก็เลือก คลิกเลือก next อะไรไปได้เลยแล้วก็จ่ายเงินให้เรียบร้อยจริงๆแล้วโดเมนมันมีเยอะกว่านี้เยอะแยะเลยเนาะ เห็นไหมฮะ เนี่ยจะเอาชื่อไหนล่ะ เขาก็มีให้บริการทั้งหมดนะครับ เนาะประมาณนี้แหละเนี่ยแนะนำการจดโดเมน ก็เราใช้ Google Sites ผมก็แนะนำให้จดกับ Google Domain นะครับ Google Domain ก็วิธีใช้ก็คือเข้ามาที่นี่ เดี๋ยวทำตัวใหญ่ให้ นะ Domains มี s ด้วยแล้วก็ .google.com นะครับ โอเคอ่ะภาพหน้าเราค้างไปละไม่เป็นไร เพราะนั้นก็แนะนำประมาณนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการจบซีรีส์ของการทำ Google Sites ด้วยตัวเอง อันเนี้ยถ้าทำบนคอมพิวเตอร์ง่ายมากๆลากวางลากวางอย่างที่ผมโชว์ให้ดู นะ แต่ถ้าทำบนมือถือก็พอได้นะมันจะลำบากหน่อยเพราะว่าจอมันจะเล็กนะครับยังไงถ้าทำบนมือถือเนี่ยก็กลับไปใช้เว็บบี้เหมือนเดิมซึ่งมีสอนแล้วอยู่ข้างบน นะถ้าทำบนคอมพิวเตอร์แนะนำ Google Sites ดีกว่าเยอะเลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ